สวัสดีครับ สำหรับตอนนี้ครับเรามาเจอกับคู่ทองคำนะ ที่ดิ่งพระสุธาลงมาเมื่อคืนนี้นะครับ แนวต้านของ ทองคำเรารู้อยู่แล้วแหละนะครับ ประมาณนี้ นี่ ประมาณ1885นะครับ อย่างที่เรารู้กัน นะ กราฟไม่สามารถยืนเหนือได้นะครับ หมายถึงเนื้อเทียนนะ ไม่ได้หมายถึงไส้เทียนนะครับ แล้วก็ทิศทางของ กราฟทองคำเนี่ยนะเขามีโอกาสลงมาพักตัวอยู่แล้วแหละนะครับ คือแค่ลงมาพักตัวนะ ไม่ได้ลงเลยนะครับ ถ้ากราฟนะสามารถผ่านราคา 1826 ลงมาได้เนี่ยคือถึงจะกลับตัว แต่ถ้าไม่สามารถผ่านราคา 1826 ได้นั่นคือกราฟมีโอกาสขึ้นไปต่อ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบายผมมองว่านะฟังดีๆนะครับสำหรับท่านที่ นักลงทุนระยะยาวอย่างผมนะ ใครเล่นอย่างผมนะครับ เป็นเทรดเดอร์ระยะยาวเนี่ยนะครับ ผมมองว่าเราจะช้อนซื้อราคา 1826 ตรงนี้ครับ เพื่อขึ้นไป นะโดยเราจะแนวราคาประมาณ 1800 นะครับ โดยประมาณนะ ก็คือตั้งแต่ราคา 1826 ลงมาจนถึง 1800 เนี่ย ผมจะช้อน buy อัดทุกเม็ดครับ นะ อันนี้ผมบอกเขาเรียกว่าไม่ได้ชี้นำนะ แต่บอกวิธีการเล่นและการทำกำไรในรูปแบบของผมนะครับ เพื่อแบ่งปันทุกๆท่านนะครับ ให้ สามารถมองกราฟในระยะยาวออกได้เช่นเดียวกันนะสำหรับการที่กราฟนะลงมาแตะแนวรับครั้งนี้แล้วจะขึ้นไปถึงราคาไหนนะครับ ผมก็มองว่านี่คือจุดนะครับ จุด ราคา 1910 ครับ แล้วก็ราคาไฮเดิมนะ 1960 และราคาไฮใหม่ครับ ไฮใหม่ล่าสุดไม่ใช่ไฮใหม่ฝั่งซ้ายมือนี่นะ 1995 ครับ และเราอาจจะมองไปที่ราคา 2070 ไปเลยนะโม้เปล่าโค้ชเฟิร์สไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้ขึ้นถึงไม่ถึงแต่ผมมีกำไรไง ผมมาทำกำไรผมไม่ได้เอาเทพนะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านถามหาความเทพจากผม ผมไม่มีให้นะ แต่ถ้าท่านถามหากำไรในทุกๆวันนะครับ ที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้นะ คุณมาเจอเราเนี่ย คุณเจอถูกคนแล้วครับ เราไม่ได้เทพ แต่เราทำกำไรได้ <coughs> ทุกๆวันนะ ในขณะที่เทพก็ทำกำไรไม่ได้ทุกๆวันนะคุณจะเลือกแบบไหนนะครับ ถ้าคุณเลือกแบบหลังเจอเราถูกต้องแล้วนะ ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว นะครับ ต่อไปเราไปดูทิศทางของ time frame day นะครับ ดูทิศทางของ time frame day time frame day เป็นยังไงครับ มีแนวรับอยู่ที่ราคา 1826 ไม่ผ่านเนี่ยต้องปิดนะ เย็นนี้นะ ถามว่ากราฟทองคำมีโอกาสลงมาถึงวันราคาไหนวันเนี้ย มาเลยครับ 1830 เนี่ย 1830 1825 เนี่ยนะครับ มีโอกาสลงมาถึงแน่นอนสำหรับวันนี้นะ ครับสำหรับวันนี้นะ เพราะฉะนั้นนะ ใครที่สวน sell สวน buy ทองคำอาจจะสวนได้ในระยะสั้นๆครับ แต่เล่นตามเทรนมีโอกาสกำไรมากกว่า นะครับผมวันนี้นะครับช่วงตลาดอเมริกาจะมีเล่น buy พักตัวขึ้นไปสำหรับขาลง นะครับ เพราะฉะนั้น นะก็ เมื่อ sell ลงมารู้นะครับ รู้ว่าเรา sell นะ แต่ว่าควรมีจุดปิดกำไรด้วยไม่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะสูญเสียกำไรได้นะครับ ต่อไปใน time frame H4 ครับ เป็นยังไงเขามีแรง sell อยู่แล้วแหละตาม time frame day ไม่แปลกครับแนวรับราคาเดียวกันครับ 1830 ครับนะก็สามารถ sell ลงมาได้นะ ใครฟังไม่ทันฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมขีดเส้นให้นะครับ ไม่ต้องห่วง ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ time frame H1 ครับ <coughs> time frame H1 ตรงนี้ยังไม่ถึงแนวรับเขานะฮะ แนวรับเขาอยู่ตรงนี้ ถามว่าทำไมมีแท่งเขียวๆแล้วโค้ดมันจะพักตัวหรือเปล่า มันจะกลับตัวหรือเปล่า ใจเย็นๆนะ กราฟมีรูปแบบการทำกำไรของกราฟอยู่นะ ตรงบริเวณ 1860 ตรงนี้กลายเป็นแนวต้านใหม่ เพราะฉะนั้น <coughs> เทรดเดอร์ทุกท่านครับนะ การที่ทองคำนะครับ ย้อนกลับขึ้นมาแบบนี้ เป็นการพักตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะทำกำไรได้ในตลาด Forex ก็คือการ follow sell ตามลงไปนะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการ buy หรือไม่เข้าใจในการ buy นะ ท่านก็รอ sell ครับปลอดภัยที่สุดนะโซนบริเวณ 1860 ถึง 1863 นะครับ ก็สามารถที่จะ follow sell ตามลงไปได้นะ อันนี้เขาเรียกว่า follow trend นะ ตามเทรนนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ time frame ไหน เอานี้ก็ time frame ให้หนึ่งแล้วเนี่ยเนาะนะครับ เดี๋ยวเราย่อก่อนนะ โอเค เราจะได้เห็นภาพมุมกว้างนะครับนะเราจะเห็นภาพมุมกว้าง 11นาฬิกาเขาจบ PA sell เนี่ยเห็นไหมครับ สวยงามเลย จุดที่เราจะย่อลงนะครับ นี่เลย มาเถอะนะ มาเถอะนะครับ มาเถอะ ทองคำนะฮะ ทองคำก็รอ follow sell ตามนะครับนะรอ follow sell ตามใคร buy ขึ้นมาตอนพักตัวย้อนกลับแท่งนะครับ คือเรียกว่าแบบสุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงๆ ตามระบบเทรดโจรสลัดเนี่ย มัน buy ได้มัน sell ได้แหละนะ ถ้าเข้าใจถ้าเล่นเป็นนะ ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะ เพราะผมก็เล่นอยู่ครับทั้งสวนทั้งตามทั้งสวนทั้งตามทั้งสวนทั้งตามนะครับ ปัจจุบันนี้เราอยู่กันในแดนบวกแบบบวกสุดๆอ่ะนะครับ บวกสุดๆนะ ใครอยากได้สัญญาณเทรดดีๆ สัญญาณเทรดแม่นๆในการเข้าออเดอร์ครับ มาเลยฮะ ตอนนี้ห้องเพื่อนเทรดเดอร์นะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลย ติดต่อที่แชทเพจได้เลยนะครับ ห้องเพื่อนเทรดเดอร์นะร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ